ครูคะถ้าเกิดว่าเราเห็นคนอื่นก็ขายดีแต่ว่าเราขายไม่ได้อย่างเขาต้องทำยังไงคะ
ก่อนอื่นเลยนะ เราเนี่ยห้ามเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขา เพราะเราไม่รู้หรอกว่าวันที่เขาประสบความสำเร็จในวันนี้วันที่เขาขายดีได้ในวันนี้เนี่ยเขาผ่านกระบวนการอะไรมาบ้าง เขาทำมาทั้งหมดเนี่ยกี่ปีแล้ว ตอนนี้ธัญเริ่มต้นทำธุรกิจนวดหน้าใหม่ๆ เอาจริง ๆ เลยมันก็มีเจ้าใหญ่ๆในตลาดที่เขาทำกันเยอะแล้วล่ะ แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จมาไกลด้วย วันนั้นเนี่ยธัญก็นั่งมองว่าเขาเก่งนะเขาประสบความสำเร็จนะ คือเราชื่นชมคนเก่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี หลังจากนั้นปุ๊บเราก็ต้องกลับมานั่งสำรวจตัวเองว่าเรามีดีอะไร แล้วดึงศักยภาพจุดดีจุดเด่นของเราออกมา ถ้าเราไม่มีจุดดีจุดเด่น เราก็ลองเอากระดาษเนี่ยมานั่งเขียน เอากระดาษมาคือเราจะมีกระดาษ A4 นะ เอามาพับ พอมาพับเสร็จปุ๊บครึ่งหนึ่งเขียนจุดดีของเรา จุดดีจุดเด่น แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเขียนจุดเสียของเรา จุดดีเนี่ยเราก็มานั่งเขียนเลย ตอนนั้นเนี่ยที่ธัญเริ่มต้นธัญก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คน จิตใจดี ชอบพูด มีความรู้มีทักษะในเรื่องของการนวดหน้า แต่ข้อเสียเลยคือเป็นคนที่ยิ้มไม่เก่งตาขวาง แล้วก็เป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ไอ้ข้อเสียเนี่ยพอเราติ๊กติ๊กติ๊กไอ้ข้อเสียส่วนไหนที่มันทำให้ชีวิตเราไม่ดีขึ้น พอเรารู้เนี่ยเราก็ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง พัฒนาให้เป็นจุดดีของตัวเอง คนที่ยิ้มไม่เก่ง เราก็ปรับตัวเองเป็นคนที่ยิ้มเก่ง จนทุกวันนี้เนี่ยธัญได้รับคำชมเยอะมากว่าเห็นครูธัญเป็นคนยิ้มเก่งจริงๆเลย แต่ก่อนในอดีตเป็นคนที่ยิ้มไม่เก่งเลยนะ แต่ในทุกวันนี้เป็นคนที่ยิ้มเก่ง เพราะการฝึกตัวเอง คนที่ยิ้มเก่งเนี่ยได้โอกาสดีๆในชีวิตเยอะมากนะคะ นี่คือจุดดีของธัญเวลาธัญเจอลูกค้าเจอเพื่อนเจอทุกคนยิ้มเก่ง คนที่เขาเห็นเขาก็มีความสุขแล้วแล้วหลังจากนั้นเราเป็นคนที่นวดหน้าเก่ง เราเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี เป็นคนที่ชอบให้ เราจะพัฒนาจุดนี้ของเรายังไงให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมนวดหน้าเป็นแค่ระดับเราไปฝึกให้มันนวดเก่งขึ้นมากกว่าเดิมสิเราเป็นคนที่ชอบให้ เราฝึกเป็นแล้วอ่ะเราเก่งแล้วเราเชี่ยวชาญแล้วเราจะกล้าเป็นผู้ให้ เป็นคนที่พูดเก่ง แต่ทักษะการพูดเนี่ยพูดไปเรื่อยๆพูดแบบเรื่อยเปื่อย พูดแบบหาจุดจบไม่ได้ ก็ไปฝึกทักษะในเรื่องของการพูด พูดให้สั้นให้น้อย กระชับตรงประเด็นได้ใจความ พอฝึกทักษะตรงนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ธัญเนี่ยมีความมั่นใจเนี่ยมากขึ้น แล้วจะทำให้เราเด่นขึ้นได้ยังไง ก็คือการที่ทำให้คนรู้จักธัญก็ไปเรียนรู้ทักษะในการทำออนไลน์เพิ่มขึ้น พอไปทำออนไลน์มากขึ้น กลับมาสุดท้ายและท้ายสุดคือเป้าหมาย ก็มานั่งเขียนเป้าหมายของตัวเองเลยว่าจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยเป็น specialist เป็นระดับหนึ่งของประเทศ ในเรื่องของการนวดหน้าทำให้คนรู้จัก ในเมื่อรู้แล้วมีเป้าหมาย เอาสิ่งที่ตัวเองรู้มาพูดมาออกคลิปมาทำมันทุกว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 ัน คุณเชื่อเปล่าว่าเมื่อเราเนี่ยมีความต้องการในชีวิตมากพอหนทางของความสำเร็จมันจะวิ่งเข้ามาหาเราเอง แล้ววันนั้นเนี่ยธัญก็ทำไปเรื่อยๆ มันทำให้เป็นครูธัญสอนนวดหน้าพลิกชีวิตในวัน มันทำให้ธัญสำเร็จได้ในวัน เพราะนั้นสิ่งแรกที่อยากจะสรุปเลย คือคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยให้เราชื่นชม แต่เราอย่าเอามาบั่นทอนสุขภาพจิตของตัวเอง ว่าเขาเก่งเราไม่เก่งเราดีไม่ได้ ห้ามคิดแบบนี้เด็ดขาด ต้องชื่นชมเขา แล้วก็มองว่าเขาดียังไง เขาเด่นยังไง แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราเอาจุดดีจุดเด่นของเขาเนี่ยมาปรับพัฒนาตัวเอง ให้ดีขึ้นกว่าเขา ให้เด่นขึ้นกว่าเขา ดีขึ้นเด่นขึ้นเราทำไงไปเรียนรู้เพิ่มเติมไปเรียนรู้และเอามาฝึกทำมีวินัยในตัวเองอย่างเข้มข้น ข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ